สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราพบกันในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆจะได้เรียนหนังสือเสริมประสบการณ์ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามคุณนงมาเลย ค่ะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่เจ็ดเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง การขับถ่ายของหนูนะคะ เด็กๆอ่านคำสั่งนะคะ คำสั่งที่คุณนงขีดเส้นใต้ให้ดูนะคะ อ่านตามคุณครูนงนะคะโยงเส้นภาพอาหารที่ทำให้เราขับถ่ายง่าย ไปหาภาพเด็กน้อย และเติมคำตอบให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาช่วยน้องลากเส้นภาพอาหารที่ทำให้น้องขับถ่ายง่ายนะคะ คุณนงก่อนอื่นคุณนงจะให้ความรู้นะคะ การที่เราจะขับถ่ายง่าย เราควรกินผักผลไม้ในปริมาณที่พอดีนะคะ ถ้าเรากินผักผลไม้ที่น้อยเกินไปนะคะ จะทำให้เกิดอาการท้องผูก เพราะฉะนั้นเด็กๆควรรับประทานผักผลไม้ให้มากขึ้น เพราะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ช่วยในการขับถ่ายง่ายนะคะ ทีนี้เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพไก่ใช่ไหมคะ น่องไก่ น่องไก่เป็นเนื้อสัตว์นะคะ ถ้าเราทานเนื้อเนื้อสัตว์มากๆ จะทำให้เราเนี่ยขับถ่ายยากค่ะ เมื่อกี้คุณครูนงบอกว่าเราจะทานผักผลไม้ ต่อไปไปดูภาพที่สอง ภาพอะไรคะ ภาพส้มใช่ไหมคะ เอ๊ะ ส้มเป็นอะไรคะ เป็นผลไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่า ส้มนะคะ ถ้าน้องทานส้มน้องจะขับถ่ายง่ายไหมคะ ถูกต้องค่ะ นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลากภาพส้มนะคะ โยงไปหาน้องนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูแอปเปิล แอปเปิลเป็นอะไรคะ แอปเปิลเป็นผลไม้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่านะคะ เด็กๆโยงภาพแอปเปิลมาหาน้อง เพราะว่าทานแอปเปิลนะคะ แอปเปิลมีวิตามินซีนะคะ ช่วยให้เราขับถ่ายง่ายนะคะ ต่อไปมาดูภาพที่สาม ภาพอะไรคะ ใส่แก้วใช่ไหมคะอ้าวน้ำนั่นเองนะคะ น้ำ ถ้าเราทานผักผลไม้แล้วเด็กๆควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ แก้วนะคะ เพราะจะทำให้เราเนี่ยระบบขับถ่ายเราก็จะดีใช่ไหมคะ อ่า ลากน้ำนะคะ มาหาน้องนะคะ ต่อไปภาพต่อไปเป็นขนมกรุบกรอบ ขนมกรุบกรอบไม่ได้ช่วยในการขับถ่ายนะคะ ต่อไปมาดูภาพกล้วยนะคะ ในรูปเป็นกล้วย กล้วยหอมใช่ไหมคะ กล้วยหอมก็มีประโยชน์เป็นผลไม้นะคะ เด็กๆลากกล้วยนะคะ มาหาน้องนะคะ เพื่อที่จะให้น้องเนี่ยขับถ่ายง่ายขึ้นใช่ไหมคะ ต่อไปผลไม้ชนิดต่อไปอะไรเอ่ย แก้วมังกรใช่ไหมคะ อ่า แก้วมังกรนะคะ ก็ช่วยในการขับถ่ายเหมือนกันนะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายภาพอะไรเอ่ย มะละกอนะคะ มะละกอก็เป็นผลไม้ที่มีวิตามินนะคะ มีไฟเบอร์นะคะ ทานแล้วช่วยให้เราขับถ่ายง่ายเด็กๆลากไปหาน้องแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูคำสั่งตอนที่สองนะคะ เขาบอกว่า อึบอกสุขภาพนะคะ เขาเขียนว่าอึที่ดีควรมีสีอะไรนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ ทีนี้คุณนงมีแผนภูมินะคะ สีอุจจาระบอกสุขภาพ เด็กๆมาดูนะคะ มาดูอึ ภาพที่หนึ่งนี่นะคะ อึสีน้ำตาลนะคะ อึที่มีสีน้ำตาลนะคะ มีสุขภาพที่ดีระบบ การเดินอาหารปกติ แสดงว่าอึสีน้ำตาลนะคะ เป็นอึที่มีสุขภาพดีใช่ไหมคะ ทีนี้เขาให้เด็กๆเนี่ยวาดอึที่ ดีควรมีรูปร่างอย่างไรนะคะ เด็กๆวาดภาพอึนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆเข้าใจที่คุณนงอธิบายหรือยังคะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ เด็กๆลงมือทำได้เลยนะคะ